ก้องห้วยไร่ครับ เขารู้ได้ยังไงว่าจะต้องกระแทกตอนนั้น
นั่นน่ะสิคะ หรือคุณก็ทราบคะ
ไม่ทราบครับ
คุณทราบนี่รู้คุณมีจังหวะเป็นของตัวเองจริงไหมคะ ใช่ค่ะ ไหนบอกว่ารักพี่มี่ไงคะ เมื่อคืนส่งมาว่ารักพี่มี่อ่ะมี่จำได้ อ่ะ ดูต่อ
กระแทกคิวให้ทำไม
กระแทกนะคะกระแทกค่ะ
ทำไมเร็วกว่าผมนะครับ
โอเค มาเราแนะนำตัวกันไปครบแล้วค่ะเข้าเรื่องเลยไหมคะ
เข้าเรื่องเลยครับ
ค่ะก็คือมี่ ต้องการเลยค่ะหายใจ